แพรวพราว ดูชมค่ะยกที่หนึ่ง
เอาละครับ แชมป์ศักดิ์ศรีแชมป์เข็มขัดสองเส้นนะครับนี่ มงคลทองจากอุบลของชมรมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบล โอ้โหนี่ครับมีทั้งหมัดมีทั้งถีบอ้าวทั้งแข้งทั้งถีบเลยทีเดียว มงคลทอง โอ้ยแม่แกขึ้นบนแล้วต่อยขวาอีกทีนึงนะ มงคลทองมีอาวุธหลากหลายนะครับรายนี้ วันนี้ไปเจอรุ่นน้องครับดาวรุ่งจากพิบูล เสียเอว่ายังไงเสียเอสั่งลุย เจเมสั่งเดิน นี่ครับ หมัดลักต่อยหมัดลักไก่ของมงคลทองครับ ห้ายกนะครับ รองคู่เอกครับ
เกมยกที่หนึ่งนะครับ ชัยวัฒน์วารินพัฒน์ครับว่าที่ผอแล้ว นะหมดยกที่หนึ่งครับ
อ่า
อังกฤษ คุณอ่ะ สี่สี่หน่วย ต่อยครับมอตา
เข้าสู่คู่สำคัญนะครับหลังจากคู่นี้ก็ หนุ่มหัวเรือกับมากีต้านะครับเตรียมพร้อมนะครับก้องสยามสันติอุบลกับโชคชัยโชคลัง โชคบัลลังก์นะครับชอโชคเจริญเก้าแปดฟาร์มนะครับ รถบัสนะครับกับรถบัสนะครับต่อจากคู่นี้จะเป็นรถบัสแล้วก็หลังจากรถบัสเป็นหัวเรือ มากีต้าก้องสยามโชคบัลลังก์แล้วก็นภากับแหนมสดนะครับ อ่าตามนี้นะครับ คู่ต่อไปรถบัสเตรียมพร้อมนะครับคู่จ่าฝูงในรายการครับ
ขึ้นไปรอไปเตรียมเลยค่ะรถบัสกับฤทธิเดชนะคะคู่ต่อไป
ครับ
แล้วก็ถึงจะไปที่หนุ่มหัวเรือกับมากิต้านะคะ ก้องสยามโชคบัลลังก์
อ่า แล้วก็ฝากถึงนะครับ ฤทธิเดชนะครับรถบัสนี่มี แปดหมื่นห้าพัน นะครับ สนใจเพิ่ม
อ่าโอ้โห
หรือพอแค่ เจ็ดหมื่น ก็มาแจ้งด้วยนะครับ
ต่างคนต่างไหนหายใจวะ
อ่า ให้ทีมงานรถบัสเอามาแค่เจ็ดหมื่นนะครับ
อ่ะสรุปแล้วทีมงานรถบัสอ่ะหนุ่มโฟกเอามาแค่เจ็ดหมื่นนะลูก
เราทราบนะคะ
อ่า
แดงนี่ไม่ว่าจะเป็น แผ่นหลังครับ แล้วก็ขาครับ ลวดลายครับ น่าจะลงสียังไม่เสร็จนะพี่อุทิศนะ
เออ
สรีระ
โอ้ซ้ายไปทีหนึ่งมงคลทองครับ
เอาไปทีละขั้นครับรุ่งภูธร เอาทีเดียวมันเจ็บครับ <laughs> แรกๆก็เอาจากนี้ไว้ก่อน แล้วก็ไปเติมสีสันทีหลัง
แผ่นหลังนี่น่าเป็นน่าจะเป็นรูปยักษ์ครับพี่อุทิศโอ้โหนี่รูปยักษ์นี่โดนบาทาลูกพักไปเลยครับ
โอ้ เออเอา ลูกยักษ์ ไล่ล่าธิดายักษ์สอง เออ
นี่ซ้ายไปทีนึงครับเอา แพรวพราวครับ
อ่ะทำอะไรแล้วมีความสุขทำเลยครับเป็นความชอบส่วนตัวครับ ท่านที่ชอบลาย แต่ถ้าน้องๆอยากจะไปสอบรับราชการโดยเฉพาะตำรวจก็อย่าเพิ่งสัก เออให้ให้สอบได้ก่อนค่อยสัก
เอา วันนี้ก็ถือว่าแฟนๆนี่ก็มาด้วยใจรักนะพี่อุทิศนะ
เออ
บรรยากาศหนาวขนาดนี้ครับ ต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งหนาวครับ
อ่าก็นับวันแหละรุ่งภูธรเอ๋ย ธันวามกรากุมภาเออยังยังอีกหลายเดือน พอหน้าฝนก็บอกว่าฝนเออ เป็นอุปสรรคพอหน้าหนาวก็บอกว่าหนาวเป็นอุปสรรคอีก
ไม่พอดีครับ
เมืองพอไม่มีในเมืองมนุษย์ <laughs> อ่ะคู่ต่อไปก็คู่เอกแล้วนะครับรถบัสปอพรพุนยิมครับ กับฤทธิเดช ซี เค มวยไทยยิมครับหรือว่าฤทธิเดชสกินเดียวยิมเดิมนั่นแหละครับ
ฝั่งละเจ็ดหมื่นก็แสนสี่นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะศึกชอสตบันบวก บิ๊กไนท์สะเทือน
เออ
ตลาดบิ๊กไนท์อำเภอสำโรงนะคะวันที่แปดธันวาคมค่ะแฟนหมัดแฟนมวย ไปดูไปชมคู่มวย สายตรวจเจอกับปราบ สันติราช เจอเพชรนาเรือง หิมะขาวเจอธันวาเล็กแล้วก็ครูพล เจอธนูขาว พร้อมด้วยคู่มวยไม่เยอะแล้วค่ะ ประมาณว่า สามสิบ หกคู่ โอ้โห อ้าว ไปดูไปชม แล้วก็เอกหญิงด้วยนะ ฟ้าสังหารกับดาวรุ่งนะ อืม อ่าติดตามติดตามค่ะ รายการดีๆอย่างนี้ ตลาดมิกไนท์สำโรง แปด ธันวาคม อาตามกันต่อครับ ยกที่สาม มงคลทอง แพรวพราว โหมดห้ายกนะคะช่วงนี้ โหมดคู่สำคัญโหมดห้ายก
ยกสามนะครับเกมของจริงต้องมาแล้วครับยกนี้ เอาละครับเดินใส่เลยครับ ไม่ต้องรั้งรอครับยกที่สามแล้วครับ อาจารย์สำราญโสธรพุทธสกุลช่วงนี้คิวยาวยิ่งกว่าดาวมยุรี อ่า แอดคาราบาวก็ไม่เท่าครับ <laughs> พี่น้องอยากได้กรรมการชุดนี้ก็ ติดต่อตั้งแต่เนิ่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจารย์สำราญคิวยาวมาก บางวันเนี่ยติดสามงานสี่งานก็มี แต่อุบลต้องมาทุกงานครับ อ่า เพราะว่าผู้สาวคนอยู่อุบลนะครับ <laughs> อ่ามาดูต่อครับ โยกเข้าไปตอนนี้ แพรวพราวชื่อเหมือนมวยผู้หญิงเลยนะครับแพรวพราว เอ้าแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่ง จะแพรวพราวขนาดไหนวันนี้มาเจอมงคลทอง สทบอลก็งานนิ้ว
โอ้ได้เมื่อได้เว้นแล้ว กันทลม ศึกมวยมันฉลองงานงิ้วกันทลม สิบแปดธันวาคม สิบแปดธันวาคม โอ้ไปดูเป๊ปซี่ กับปราบปรามลั่นนครเชียงงามพญาพึ่งยอดมนุษย์เพชรบ้านโคกเขมรขาวโอ้โหสุดยอดนี่คือ สิบแปดธันวาคมค่ะ ฉลองงานงิ้วกันถล่มนะคะโดยท่านสทบอลฝากมา
อ้าว
ติดตามกันทุกๆศึก
แล้วก็ช่วงลอยกระทงนะครับ นี่ก็วันที่ยี่สิบ เจ็ดนะครับไปเจอกันที่บ้านท่าขี้เหล็กตำบลโพนงาม นะครับอำเภอเดชอุดมนะฮะ คู่เอกก็ไปชมทางด้านยอดแสน ทอโชคศิลากับทางด้านของ หนึ่งอีสานบักโจอุบลนะครับ แล้วก็เสียวินนะครับฝากข่าวมานะครับวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมสุดยอดมวยสยามครับเวทีมวยชั่วคราวอบตหนองบก
ครับ
ตำบลหนองบกเหล่าเสือโก้อุบลนะฮะ
ครับ
ก็ไปชมธนูทองสิทธิ์วรจักรกับโบอาเตี้ยนปากน้ำ แล้วก็เอกสองซุปเปอร์เอ็กซ์วินอุบลกับเสือเพชรเกียรติพัทรพันธ์
อ้าวก็สองสองสองวันนะครับวันที่หกอีกวันหนึ่งครับ
วันที่หกนี่ก็เพชรสมศักดิ์กับทางด้านน้องทีรุ่งตะวันวินอุบลกับยอดแสนชอโชคศิลานะครับแฟนๆนี่ห้ามพลาดเลยครับสองนัด ใช้อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลนะครับตัดสิน
สถานที่ดีมากครับสถานที่กว้างขวางสะดวกสบายครับอบตหนองบกเหล่าเสือโก้กนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องไปช่วยเฮียวินด้วยนะครับ
มาดูมาชมคู่นี้
ครับ
ยกที่สี่ค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปช่วยคุณย่อมยาวคอมพิวเตอร์ บ้านแพงโรงเรียนบ้านแพงนะครับ อาจารย์ปรีชาคำเพชรพร้อมทีมงาน ชุดใหญ่
เกมยกสี่ครับ
อ้าวโอ้ศอกบวกเลย
ยกสี่คู่ค้ำครับโอ้โหมาครับ
ยกนี้ไม่มีเหยาะแยะแล้วรุ่งตะวันเอ่อรุ่งภูธร เป็นยังไง
โอ้ต้องบอกว่าใส่กันหนัก แรงทุกดอกครับ นี่ทางด้านดักซับนี่ก็เริ่มจะหงายมือนะครับ
เริ่มหงายเหรอเริ่มหงายเหรอ
นี่ หงายครับหงายนี่ก็คือทำงานครับ
เออ เอาหงายเริ่มหงายแล้วเหรอเอา หงายใช่ไหมเอา มงคลทอง แพรวพราวแพรวพราวหมอลำซิ่งแพรวพราวแพรวพราว หมอลำฟินแลนด์
โอ้ลองไปเรื่อยครับแพรวพราวครับ
เอาครับ สายไป
ขวามาครับ
เอาดู
ไป
เอียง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 เร็ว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 ไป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  ไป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 
อ่าอ่าต่อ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  ไม่ใช่อุปสรรค ชัยชนะคือสิ่งที่ทั้งคู่ต้องการ
ที่สี่แล้ว
ศอกบวกเข้าไป
โต้สอง
มาแพรวพราว
โอ้ แต่ยัง ครับทางด้านแพรวพราว
ดูครับ
แต่ดูว่าต้านอยู่ไม่อยู่ครับมงคลทอง
ดูครับขยับต่อครับแพรวพราว ตบขวามามงคลทอง รอรับอยู่ อ่า
โอ้ขวาตีครับเอาเราเดินจ่ายไหมมงคลทอง
อ่า ยกสี่ยกสี่ อ่ะโยกเข้ามาโยกเข้ามา ดูครับ มาโต้มีเถียงตลอดแล้วครับ
แต่แทงขวามาเช่นกันมงคลทอง
เอาโยกเข้าไปครับแพรวพราว คู่ต่อไปรถบัส ฤทธิเดชเตรียมพร้อมเลยครับ มานั่งรอแล้ว เออ อีกหนึ่งยกใหญ่ๆครับ เดี๋ยวจะได้ดูคู่เอกแล้ว
เอา ร้อยเดียวเนาะ
คู่ต่อไป
ร้อยเดียว
รถบัสฤทธิเดช
ร้อยเดียว ร้อยเดียวเนาะ
แล้วก็หลังจากนั้น แจ้งยอดมานะคะสำหรับ หนุ่มหัวเรือมากีต้า ก้องสยามโชคบัลลังก์
โอเคโอเคโอเค โอเค
ณภา
ก็ไม่สองร้อย
น้องสดนะคะ นี่คือคู่มวยสำคัญสำคัญที่
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย สองร้อยเนาะ
จะชกในเวลาต่อไปนะคะ
ก็ไม่สองร้อยเห็นปะ เจ็ดร้อย
พรุ่งนี้โซนอุบลเราเราก็ไปดูไปชมให้กำลังใจ
ร้อยเดียวอ่ะ ร้อยเดียวยังวะ
นะคะเวทีบุญกฐิน บ้านแพงสว่างวีระวงศ์
ไปถามว่าเขาไม่สองร้อยมั้ยร้อยเดียวมันเอาวะ
แล้วก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ เจอกันที่ตลาดวารินเจริญศรีนะคะ เสียม็อบเสียอันเสียหนุ่มพร้อมด้วยเสียหลาย ตลาดวารินเจริญศรี ช่วงเย็น มีรายการมวยดีนะคะวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน มาดูมาชมกับยกที่ห้ายกสุดท้ายค่ะ มงคลทองแพรวพราวค่ะ
อ่าลุ้นกันต่อเกมยกห้ายกสุดท้ายครับ แดงก็เป็นเพียงน้ำเงินนี่
เอาละครับมงคลทองก็เริ่มโยกจัดหนักยัดเข่ารูดการโดนเทเอา เริ่มโยกหาจังหวะ โยกสร้างจังหวะให้กับตัวเอง ต่อยมัด แพรวพราว ออกล็อกแล้วก็ ต้องบอกว่าเอาละครับขวายาวๆมงคลทองนี่ ต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอครับตอนนี้ ขณะที่แพรวพราวพยายามตั้งรับ หมัดมาครับนี่ครับ อ้าวไม่สู้ไม่มีรูชนะครับ เสียงกลองเสียงแคนมาแล้วยกสุดท้าย
ดูท่าน่าจะส่งสัญญาณ นะครับ
แมงอาจารย์แมงไปแมงไปซอกกับแมงกันไป
จะขอเจรจาแบบฮามัสแล้วล่ะ
ไปแมงไป
เอาละครับสงครามสงบจบการต่อสู้ครับรอผลอย่างเป็นทางการครับ จากชัยวิวัฒน์ครับสำราญสมเพียรประมวล คำตอบสุดท้ายครับชูมือไปที่ แพรวพราวเสียเอเจเม